วิดีโอการใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตัวเอง ผลิตภัณฑ์ Flowflex Acon โดยบริษัท Advanced Diagnostics จำกัด ก่อนทำการทดสอบให้ทำความสะอาดพื้นผิวที่ทดสอบและล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง ในชุดตรวจหนึ่งชุดประกอบด้วย หนึ่ง ตลับทดสอบบรรจุในซองฟอยล์พร้อมสารดูดความชื้นด้านใน ให้ตรวจสอบวันหมดอายุก่อนการใช้งาน ห้ามใช้ตลับทดสอบที่หมดอายุแล้วมาทำการทดสอบ สอง หลอดบัฟเฟอร์สกัดเชื้อฝาเกลียวสองชั้น สาม ไม้เก็บตัวอย่าง Nasal Swab เมื่อเปิดใช้งาน ห้ามจับตรงส่วนปลาย เพราะอาจเกิดการติดเชื้อได้ สี่ ซองเก็บตัวอย่างน้ำลาย ห้า หลอดหยดสำหรับดูดน้ำลาย หก คู่มือการใช้งาน ควรศึกษาอย่างละเอียดก่อนการทดสอบ การทดสอบเริ่มด้วย การตรวจสอบระดับของเหลวในหลอดบัฟเฟอร์สกัดเชื้อ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการหกรั่วไหล เพราะอาจมีผลต่อการสกัดเชื้อไวรัสได้ หมุนฝาเกลียวสีฟ้า เตรียมเปิดฝาไว้สำหรับใส่ตัวอย่าง วางไว้ในที่วางหลอดกระดาษที่เตรียมไว้ เก็บตัวอย่างจากน้ำลาย หนึ่ง เตรียมซองเก็บตัวอย่าง เปิดปากซองให้กว้าง สอง ถมน้ำลายลงไปในซอง ห้ามบ้วนปาก แปรงฟัน หรือรับประทานอาหารก่อนการเก็บตัวอย่าง สาม ใช้หลอดพลาสติก ดูดตัวอย่างน้ำลาย โดยจุ่มลงให้ถึงก้นซอง ก่อนบีบหลอดตัวอย่างเพื่อดูดเอาตัวอย่างน้ำลายขึ้นมา สี่ ใช้หลอดดูดน้ำลาย แหย่ลงไปให้ถึงระดับกลางหลอดสกัด ก่อนบีบปล่อยตัวอย่างน้ำลายลงไปในหลอด ห้า บีบหลอดสกัดอย่างน้อย ห้า ครั้ง เพื่อให้ตัวอย่างน้ำลายผสมเข้ากันดีกับสารสกัด หก จากนั้นปิดฝาเกลียวให้สนิท แกว่งก้นหลอดสกัดวนไปมาเพื่อให้สารสกัดทำปฏิกิริยากับตัวเชื้อ ดีดคอก้นหลอดเบาๆ เพื่อให้สารละลายเข้ากันดี นำตลับทดสอบออกจากซองฟอยล์ห้ามใช้ตลับทดสอบที่หมดอายุแล้ว วางตลับบนพื้นราบที่สะอาด ให้ทำการทดสอบทันทีหลังการเตรียมตัวอย่าง หากไม่สามารถทำการทดสอบได้ ให้ทำการทดสอบไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เพื่อให้การทดสอบได้ผลดี เปิดฝาเกลียวด้านบน เพื่อเตรียมหยดสารสกัดลงในตลับทดสอบ หยดสารสกัดลงในตลับทดสอบจำนวน สี่ หยดในช่อง S ตั้งตลับทดสอบไว้ให้รออ่านผลที่ สิบห้าถึงสามสิบ นาที บางครั้งกรณีพบเชื้อก็สามารถพบแถบขึ้นก่อนเวลา สิบห้า นาทีได้ ขอย้ำห้ามอ่านผลเกินกว่าเวลา สามสิบ นาที เพราะผลอาจไม่ถูกต้องได้ การอ่านผล ผลการทดสอบที่ใช้ได้จะต้องพบแถบที่ตัว C เสมอ ผลลบไม่พบเชื้อขึ้นแถบเดียว ผลบวกพบเชื้อขึ้นสองแถบ หากไม่มีแถบใดๆ หรือพบเพียงแถบที่ตำแหน่ง T ที่เดียว หมายถึงใช้ไม่ได้ให้ทดสอบซ้ำ เมื่อพบผลบวกจะปรากฏแถบทั้งสองเส้นที่ตำแหน่ง C และ T ความเข้มของแถบสีที่ตำแหน่ง T ไม่ว่าจะจางหรือเข้ม ที่สามารถอ่านได้ด้วยตาเปล่า ก็ให้อ่านเป็นผลบวก ความเข้มหรือจางของแถบที่ตำแหน่ง T ขึ้นกับระดับความเข้มข้นของเชื้อไวรัส ซาร์โควีทู ที่ปรากฏพบในสารละลายที่เตรียมได้ เมื่อเสร็จสิ้นการทดสอบแล้ว ให้เก็บวัสดุทุกชิ้นในถุงขยะติดเชื้อ โดยสามารถใช้น้ำยาล้างจานและหรือไฮเตอร์ผสมน้ำในสัดส่วน หนึ่งต่อสิบ เพื่อการฆ่าเชื้อโรคเบื้องต้นก่อนการทิ้ง